นี่ครับผมหัวน้ำเต็มเลย หัวน้ำคือเต็มเปี้ยเลยครับหัวน้ำบักยางไงครับคุณ สุดยอดครับผมเฮาก็เห็นทั้งเบิด4ห้างเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อยู่กับมาร์คอิสานซิตี้คือเก่าแล้วครับผม ออกหาเนมคือเก่าแล้วครับ พอดีขี่รถมาจอดมาเบิ่งหม่องเก่าที่เคยเอาครับนี่ปลาเห็ดนี่ครับ ปลาโขกครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งข้างในเลยครับห้างหนึ่งครับข้างใน งามพอดีเลยครับ คุณครับแต่ว่าคือทรงอยู่สูงเนี่ยครับผม โอ้นเลยครับเห็นบ่กลางกล้องนะครับมันดำ ลองใส่ควันมึงก่อนเด้อครับ หัวน้ำมันสิดีบ่
กำลังอุดอยู่ครับ มาลุ้นกันเลยนะครับว่าหัวน้ำหวานสีเต็มครับห้างไหน
ห้างเต็มเลย ตัดบ่ได้ครับลิงาลงเลยครับ
ตัดบ่ได้ลิงานลงรถ <laughs> ได้ว่ามันอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
เอาควนมาครับ มุมกว้างมันใส่ เดี๋ยว อันพอดีไปเห็นน้องไก่ปะ
ไม่ลงมาเลยครับ ยุ่งกับพ่อยุ่ง
โอ้หัวน้ำหวาน
แตกก็ดิ
นิดนึง
แตกนิดเดียวครับ
ไก่ตัดก่อน
ได้แล้วครับ
ตันแมนออกกันครับ
ยุ่งกับพ่อยุ่งมาดิ <laughs> ทางไงอยู่นะ
ไปครับไปเบื้องข้างนอกกัน นี่ครับผมหัวน้ำเต็มเลย ตั้งเกียร์สอนจากหลายแนกหน่อยครับ เพื่อนเบิ้งครับเบิ้งสภาพครับคุณ เบิ้งสภาพของเกียงครับ
เก่งยิ้มตัว
ปีนต้นนั่นซาดบางอย่างนี่ครับ
กางเกงยีนตัวโลกลายเป็นกางเกงยีน
ได้จากห้างนอนนี่ มื้อนี้เรา จักโมงวะ 16:45 น.นะครับตอนนี้ ออกมาบางอย่างนี่ครับ หาเบิ่งครับ งามๆเลยไปลุ้นกันห้างต่อไปครับว่าสิพอว่าสิเจอบ่ครับจากห้างหนึง ก็สิพอแล้วเนาะครับไปครับ ครับก็เห็นแล้วล่ะครับห้างหนึ่งครับย่างมาหากันครับ ห้าง ซ้อมฝ่ามือด้วยครับ เห็นว่าอยู่กลางกล้องนี่ครับ อยากมืดๆนะครับ นี่ครับผมสวยๆเลยครับนี่
กูดควันครับ
ลูกก็เต็มอยื่นน้ำหวานถึกเจาะแน่แล้วครับน้ำหวาน ถ้าเบิ่งตอนเอาลงมาเลยนะครับห้างกับบ่ค่อยใหญ่ปานใดหรอกครับ
ตัดแล้วครับ ได้มาแล้ว เขียนลงทุ่งหน้า
นี่ครับผม ถึกเจาะแน่แล้วครับ ห้างก็เริ่มสิใกล้สิแก่ครับ ยังพอมีหัวน้ำพอได้ นิดนึงครับ ไปรุ่นห้างที่3กันเลยครับที่พ่อบ่ ไปครับ นี่ครับผมหมุนปลาน้ำขางทางมาเนาะครับนี่ ใกล้ๆทางเลยเห็นอยู่ครับห้างนี้ห้างที่3นะครับนี่ โอ้ย คือว่าเป็นจังซี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกทางหนึ่งก่อนนะครับ โอ้ยครับห้างเพิ่งมาอยู่ใหม่ครับ บางอย่างก็เห็นห้างๆอยู่ไกลๆนะครับก็เลยย่างล่องหมุนเข้ามาเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิล่องหาไปทางตามปลายควานนะครับปลายควานสี่ไปทางผมครับผม นี่เลยครับเด้อเดี๋ยวผมสิล่องไปหาเบิ่งนะครับย่างพาไปนี่แหละผมสิให้ผ่านไปขี่รถไปถ่ายให้ฟังผมครับ ไปครับไปลุ้นกันครับ ห้างเพิ่งมาอยู่ครับเอาไว้นี่แหละครับ คันคนบ่มาเห็นก่อนนะครับ ไปครับผมสิล่องหมุนปลาไปนี่เบิ่งครับพาไปเบิ่งสิพ่อบ่ครับ ขั้นพ่อได้ถ่ายลงให้เบิ่งแล้วครับ ไปครับไปรุ่นห้างต่อไปกันครับสิพ่ออีกบ่ นี่นะครับบางยาเขาขี่มาทางผีนะครับมาทางผีละ บรรยากาศครับ ฟ้าครึ้มครับก็ยังพายุนี่แหละครับ ผู้รับขี่รถมากก็มาจอดนี่แหละครับ เห็นครับห้างนี่ครับไปเบิ่งกันเลยครับ อุ้ยเอาผมเข้าไปทางนี้รอดน้ำมาจับไปก่อน เฮ้ยน้ำมาจับก็ได้ ไปครับไปเบิ่งขึ้นไปก่อน นี่แหละครับผม เบิ่งกันเลยคือจะเอา ได้ จะเอาออกมายากนะครับ สวยๆเลยครับนี่หัวน้ำคือเต็มเปี้ยเลยครับหัวน้ำบักยางไงครับคุณ โอ้ยครับ นี่แหละครับผม มันหมานครับ ยามห้างนี้ห้างสุดท้ายอยู่ครับเลาะมาไก่แล้วครับ ถ้าเบิ่งกันเลยครับ แล้วครับผมตัดก่อน เคลียร์ทางออกมาก่อนครับ ฉันบ่ได้หัวน้ำแตกเบิดครับ มือบาดเบิดแล้วบ่ได้ใส่ถุงมือนี่ เลือดออกตลอดเลยครับบ่ได้ใส่ถุงมือ ดีนะครับค้อนหน่อยๆครับ ค้อนไปไง มือเดมือไปนี่ก่อน ถือยากจับยากเลย มือสอดไปก่อน อุ้ยหนักครับ ได้หยิบเอา โอ้ยบ่แม่นแตกแล้วบ่ น้ำข้ากิ่งไหมครับ โอ้ยโอ้ย อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อไม่ หอยลวด ไก่ก่อน ฮะ ไม่ยากแล้ว โอ้ ได้แล้วครับผมแตกนิดนึงครับ ก็พอกันทั้งนอกครับ นี่แหละครับผม เต็มเต็มนี่ไงเลยครับนี่โอ้ยงามๆเลย ถ้าเบิ่งลูกสิเต็มครับเดี๋ยวเอาแม่นออกก่อนครับท่าน ถึกน้ำครับ
บ่ได้ถึกตอดปะเนี่ย
เจ้าเบาดีๆเลยอีพ่อ ถื่นเจ้าอ่ะ
ลูกเต็ม
ไปครับต้องไปสรุปกันครับผม ป้าดครับ บรรยากาศยังมื้อแรงครับก่อนฟ้าก่อนเมฆเนาะครับ กำลังที่ว่าก่อนฟ้า <laughs> ก่อนเมฆครับผมสวยๆครับยังมื้อแรงครับผม มาสรุปกันเลยครับผม มาผ่านไป นี่นะครับผมวันนี้เราก็มาสรุปกันครับ นี่ละห้างขาดครับ ห้างสุดท้ายนี่ สุดยอดครับผมเฮาก็เห็นทั้งเบิด4ห้างเนาะ ห้างที่3มันห้างมันอ่อนเนาะครับ เออก็ได้นี่นะครับมาไกลๆพี่น้องมึงดู แยกกันออกนี่แม่ละมันบัง ประมาณนี้แหละครับผม
เมแซ่บ
ไปครับ ถือว่าหมานอยู่ด้วยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:11 น.ครับผม เขาออกมาเท่าไหร่วะ
16
16:45 ป่ะ ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับผลงานที่ใดครับผม
ชั่วโมงกว่า
บัดทีนี้เราก็สิกลับบ้านกันแล้วครับบัดนี้ ดวงอาทิตย์กำลังตกดินแล้วครับผม ไปครับสำหรับคลิปนี้เราก็สิลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ